สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ ใครทานข้าวแล้วมาเจอกับพี่กัลนะคะ กับการไลฟ์ดีๆ ความรู้เรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด แล้วก็หลังคลอดค่ะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ วันนี้พี่กัลจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ค้นหาวิธีฝึกลูกนอนยาวกันค่ะ ว่าลูกของเราเนี่ยเหมาะกับการฝึกแบบไหน อ่า เพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนดูคลิปพี่กัลไปก็อาจจะทำไม่ได้ในน้องในลูกของตัวเอง อ่า เพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน เรามาหาวิธีการที่เฉพาะเจาะจงสำหรับลูกเราแล้วนำไปฝึกปฏิบัติกันดีกว่าค่ะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะค้นหาพฤติกรรม ค้นหาลูกว่าจะต้องฝึกเข้านอนวิธีไหนเนี่ย คุณแม่คุณพ่อต้องเลือกก่อนว่าลูกของเรามีพฤติกรรมในการเข้านอนแบบไหน หรือว่าตื่นนอนมาเนี่ยเขาทำอะไรนะคะ เพื่อค้นหาว่าเราจะต้องฝึกเขาแบบไหนนะคะ คำแรกคือลูกนอนหลับหรือตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะดูดนมแม่ เช่นต้องดูดเต้านมแม่เท่านั้นถึงจะหลับ หรือตื่นมาทำยังไงก็จะเอาเต้านมแม่เพื่อให้ตัวเองหลับ ก็คือพวกขาดนมแม่ไม่ได้ ใครเป็นแบบนี้ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง พฤติกรรมแบบที่สอง คือลูกที่ตื่นตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงดัง อ่า ตื่นง่ายเมื่อได้ยินเสียงดังผวา อย่างนี้จะฝึกลูกนอนยังไงนะคะ แบบที่สาม ลูกที่ตื่นขึ้นมาแล้วจะต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่เรียกร้องความสนใจให้แม่อุ้ม บางทีก็ไปจับหน้าตีหน้านะคะ เกาะอยู่บนตัวแม่นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ลูกแบบที่สี่คือลูกที่หลับไปแล้วหลับง่ายแต่ตื่นขึ้นมาร้องไห้แบบไม่ลืมหูลืมตาในตอนกลางคืน อ่า อันนี้นะคะ ลูกท่านใดเป็นแบบไหนนะคะ สี่แบบ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝึกลูกเข้านอน นอนยาวกันว่าเราจะใช้วิธีไหนกันนะคะ อ่า ทีนี้เด็กที่ตื่นมาเป็นแบบที่หนึ่ง เด็กที่ต้องการนม ตื่นมาแล้วต้องการนมไม่ว่าจะเป็นเต้านมแม่ หรือว่าขวดนม อ่า แบบนี้แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเด็กส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่เจอนะคะ อ่า เพราะว่าอะไร ในการที่ลูกกินนมมีสองเหตุผล หนึ่งก็คือการใช้จุก จุกแบบจุกเต้านมแม่หรือจุกขวดนมเป็นตัวกล่อมหลับเมื่อเขาตื่นขึ้นมา กับสองคือการที่เขาตื่นมากินนม เพราะว่าเขาหิว สองเหตุผลนะคะ ที่เด็กกลุ่มนี้จะต้องตื่นไม่นอนยาวนะคะ วิธีการแก้ก็ต้องแบ่งตามเหตุผลสำหรับเด็กที่ขาดนมไม่ได้ในกลุ่มที่หนึ่ง ถ้าเขาตื่นมา แล้วเขากินนมแม่ หรือกินขวดนม แล้วกินแบบจริงๆจังๆ ดูดเกินสิบนาที ห้านาที สิบนาที ดูแบบ ดูแบบหิวเลยนะ ดูแบบหิวจริงๆจังๆ อันนี้คือเด็กกลุ่มที่หิว ก็คือ คือหิวนมนะคะ ส่วนเด็กที่ตื่นมา อ่า ดูดจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะประมาณหมดประมาณ หนึ่งถึงสอง ออนเลยนะ สอง ออน สอง ออนก็คือดูแบบอึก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 ถึงประมาณ สอง ออนเนี่ยแสดงว่าหิวนะคะ แต่เกิดดูดเต้าแม่คือดูดนานประมาณ สิบ นาที ดูดแบบจริงจังจนเต้านิ่มยวบนะคะ อ่า แต่ในกลุ่มที่ขาดนมไม่ได้ กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่ เป็นแบบว่าดูดจิ๊บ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 แล้วก็หลับ แต่ต้องดูดหัวนมแม่ต้องคาเต้าคาปาก จุกนมต้องคาปาก นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สอง แล้วมาดูวิธีการแก้ของเด็กกลุ่มนี้กันนะคะ ที่ขาดนมไม่ได้ กรณีที่ลูกตื่นมาแล้วหิว อ่ะ ตื่นมาแล้วกินนมจริงจัง อย่างที่พี่แกนบอกคือหิวนมจริงนะคะ ให้คุณแม่ย้อนกลับไปดูมื้อก่อนหน้าค่ะ มื้อก่อนหน้าที่จะหลับเนี่ย ลูกดูดนม ได้เท่าไหร่ ปริมาณเยอะไหม อ่า เพราะเด็กบางคนเนี่ย เล่นแบบทั้งวันแล้วพอจะหลับรอบแรกเนี่ย บางคนกินนมแค่แป๊บเดียวแล้วหลับเลย อ่า นะคะ หรือง่วงสุดแล้วอาจจะกินนมน้อย ทำให้เขาเลยหิวเร็ว เราต้องให้นมมื้อก่อนที่เขาจะนอนเนี่ย อาจจะต้องเยอะขึ้นนะคะ เคยกินสี่ออนอาจจะเป็นห้าออน กรณีลูกไม่แหวะนะ อ่ะ ถ้าดูดเต้านมแม่เนี่ย เด็กมีโอกาสหลับสูงมาก พี่บอกเลย ถ้าเราไม่กระตุ้น ต้องคอยกระตุ้นตลอดนะคะ กระตุ้นให้เขาดูดให้เยอะมากๆในมื้อก่อนหน้า ในน้องที่ถึงวัยหกเดือนขึ้นไปแล้วที่เป็นวัยกินอาหารตามวัยก็ต้องให้กินข้าว อ่ะ กลางวัน กลางวันก็ต้องดูว่าลูกได้กินนมพอไหม เราต้องให้เขากินนมให้อิ่ม อ่า มันมีผลถึงรอบดึกนะคะ เพราะว่าเด็กต้องการนม เอ่อ พลังงานเนี่ยที่ได้จากนมเนี่ยทั้งวันนะคะ ถ้ากลางวันกินน้อย กลางคืนเขาก็จะต้องตื่นมากิน แต่ถ้าเกิดกลางวันกินเยอะกินพอ กลางคืนเขาก็จะนอนยาวได้ อันเนี้ยให้เพิ่มปริมาณนมที่กินมื้อกลางวัน ให้เพิ่มปริมาณนมที่กินมื้อก่อนหน้า พยายามให้กิน เต้าให้มาก อย่าให้หลับก่อนในมื้อก่อนหน้า โดยเฉพาะมื้อก่อนหน้าก่อนนอนนะคะ กระตุ้นให้ดูด สมมติว่ากินแป๊บเดียวหลับปลุกอุ้มเลยปลุกแล้วก็เข้าเต้าใหม่นะคะ ในเด็กกลุ่มที่ตื่นมากินนมแบบหิว ส่วนเด็กที่ตื่นมากินนมแบบ แบบว่า เอ่อ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ย แล้วก็หลับไม่ได้กินถึง ห้านาสิบนาทีเลย หรือไม่ก็ดูดขวดแบบไม่ได้อยากจะกินนมอะไรเงี้ย นมไม่ไหลเข้าปากดูดแล้วก็คายออกทางปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อยากดูดจุก เด็กกลุ่มนี้นะคะ วิธีการที่เราจะเอาเข้านอนเนี่ย เขาต้องหาการกล่อมด้วยวิธีอื่นค่ะ ฝึกให้เขากล่อมตัวเองค่ะ อ่า เด็กกลุ่มนี้ให้ฝึกกล่อมตัวเองนะ กล่อมตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วเริ่มได้นะ สี่เดือนเนี่ย เริ่ม เริ่มยังทันหามุมผ้า หาหูตุ๊กตา ให้เขาจับบี้ คึง คึงไก่อย่างเงี้ยค่ะ โดยอาจจะเริ่มโดยการที่ให้เขาทำพร้อมกับการกินนม อืม นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ในเด็กกลุ่มที่กินหิว กินนมเพราะหิวเนี่ยก็ฝึกไปด้วยได้นะคะ เดี๋ยวพอเขาเลิกหิวกลางคืนเนี่ย เขาก็จะได้กล่อมตัวเองได้นะคะ ก็ทำอย่างเงี้ย ฝึกให้เขากล่อมตัวเอง พอเริ่มหลับแล้วก็เอานมออก แล้วยังคงเหลือผ้าที่เขาจับ หรือตุ๊กตาที่เขาจับ หมอนข้างที่เขากอด จับมุมหมอนข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ฝึกอันนี้ก็จะทำให้เขาเข้านอนได้ อันนี้สำหรับเด็กกลุ่ม กลุ่มแรกที่พี่กัลพูดถึงคือขาดนมไม่ได้ มีสองเหตุผลคือขาดไม่ได้เพราะหิวกับขาดไม่ได้เพราะติด ติดจุกนะคะ แบบที่สองคือเสียงดังนิดหน่อยตื่นนะคะ แบบที่สามคือตื่นมาแล้วจะต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ให้ทำอะไรสักอย่างให้อุ้มให้เล่นนะคะ และแบบที่สี่คือหลับง่ายแต่ตื่นมาร้อง อ่า แบบนี้พี่กัลเห็นว่าคุณแม่มาก่อนเลย คุณแม่มีแบบที่สี่มา งั้นก็เรามาพูดกันถึงวิธีการนี้ก่อนนะคะ หลับง่ายแต่ตื่นมาร้อง ในเด็กกลุ่มนี้นะคะ ก่อนนอนนะคะ แนะนำว่าเราควรสร้างความมั่นใจ ความรู้สึกปลอดภัย ความอบอุ่นกันก่อนนอนค่ะ บางทีเนี่ย เด็กเนี่ยอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วกลัวว่าคุณแม่คุณพ่อไม่อยู่ ไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะเด็กช่วงวัยที่มีภาวะการแยกจากก็คือ แปด เดือน จะตื่นมาแล้วอาจจะร้องได้นะคะ อ่า นะ ดังนั้นค่ะ จะต้องแบบใช้ช่วงเวลาก่อนนอนให้คุ้มค่านิดนึง เล่นกันนะคะ อ่านนิทานกัน กอดกันนะคะ ช่วงกลางวัน อ่ะ กลางคืนนะให้ทำแบบนี้ก่อนที่เขาจะนอน แล้วก็กลางวันเนี่ย ในกรณีเด็กที่วัยกลัวการแยกจาก นั่นแหละ เราจะต้องทำให้เขามั่นใจให้ได้ว่า เอ่อ แม่ไปหรือว่าพ่อไปแล้วจะกลับมา อ่า บางทีเขาเกิดการฝังใจ ถ้าแม่ไป สมมติไปทำงานแล้วไม่ได้บอกเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่ากลัวแม่หาย เด็กกลุ่มนี้ก็จะตื่นมาแล้วก็ร้องไห้ โดยเฉพาะเมื่อตื่นมาแล้วไฟในห้องปิดสนิท เออ ในกลุ่มนี้อาจจะแนะนำเพิ่มเติมว่าให้ใช้เป็นไฟ ไฟโคมไฟดาวไลน์ เอ่อ อะไรอะ ไฟที่มันเปิดสลัวสลัวหน่อย หรือว่าบ้านใครมีแสงไฟหน้าบ้านก็เปิดแง้มม่านให้แสงเข้ามานิดๆ ประมาณว่าให้ลูกตื่นแล้วเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่นอนอยู่ อ่า นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับเด็กที่กลัวการแยกจากกลัวว่าพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยก็ตื่นมาร้องแต่มันจะมีเด็กที่แบบ ตื่นมาร้องเพราะว่าไม่รู้ว่านี่เป็นเวลานอนเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกเขาตื่นมาเขาก็ มันมืดแล้วเขาก็ไม่รู้เป็นเวลานอนเขาก็จะร้องร้องร้องเด็กกลุ่มนี้ให้ทำยังไงเด็กกลุ่มนี้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องบอกเขาว่า ก่อนนอนนะก่อนนอนต้องเริ่มบอกเขาว่าวันตอนนี้เป็นช่วงเวลาเข้านอนนะ เดี๋ยวเราจะต้องนอน พาเขาไปบายบายของเล่นสิ่งของต่างๆของรักของเขาในห้องเนี่ยของเล่นต่างๆค่ะอ่าเราจะนอนแล้วนะสร้างกิจวัตรประจำวันเข้าห้องน้ำก่อนอ่าแล้วอ่านหนังสือนิทานพาเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นกิจวัตรประจำวันแบบรูทีนที่แบบว่าให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเวลาของการนอนเขาจะได้ค่อยๆรับรู้ว่า ตื่นมาฉันจะไม่ได้เล่นแล้วฉันจะได้ไม่ต้องร้องไห้นะคะก็ทำไปนะคะทำแบบนี้นะคะ ทีนี้ มันจะมีให้แยกอีกนิดนึงว่ากรณีที่เด็กตื่นมาแล้วร้องไห้ให้เราสังเกตดูว่าเขาร้องไห้จริงๆจังๆหรือว่าหลับฝัน เพราะเด็กมีช่วงหลับฝันนะคะถ้าใครเคยฟังพี่กัลบางคนเนี่ยฝันแบบยิ้มบางคนแบบฝันแบบครางอืออืออาอาบางคนบิดตัวไปมาบางคนก็คือร้องไห้ เด็กกลุ่มนี้เขาจะตื่นมาแล้วร้องไห้โดยที่ไม่ลืมตานะ และถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเขาสามารถหลับต่อเองได้ อืมนะคะอันนี้ต้องแยกนิดนึงดังนั้นถ้าลูกตื่นมาแล้วร้องไห้อย่าเพิ่งเข้าไปชาร์จตัวลองสังเกตอาการก่อนว่ามีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นไหม ถ้ามีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเราก็จะได้ไม่ต้องทำอะไร นะคะอ่า ในกลุ่มนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วอยู่ดีลูกนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางคืน ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จงประจวบเหมาะนะคะลูกนะคะมีอาการน้ำลายไหลเยิ้ม ชอบกัดนู่นกัดนี่ตอนกลางวันนะคะเหงือกเหงือกบวมๆมีตุ่มขาวๆขึ้นในเหงือกอันนี้แสดงว่า ลูกอยู่ในช่วงฟันกำลังจะขึ้นนะคะก็เป็นได้นะคะอ่าบางคนเนี่ยฟันซี่แรกขึ้นหกเดือนบ้างบางคนฟันกรามขึ้นช่วงเก้าเดือนสิบเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอาการที่ตื่นมาร้องไห้กลาง จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ยากนิดนึงแต่เราบรรเทาอาการได้ค่ะอาจจะช่วยเป็นช่วยเนื้อนวดเหงือกให้เขากลางวันก็ให้เขากัดยางกัดอะไรให้เขาได้รีลีสความคันของเขาเนี่ยค่ะ ลดความคันเหงือกคันปวดเหงือกของเขานะคะอ่าก็อาการฟันจะขึ้นเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะประมาณนี้นะคะแบบที่สองน้องสองเดือนนะคะคุณแม่นิสารัตน์บอกว่าแบบที่สองอ่า แบบที่สองก็คือเสียงดังนิดหน่อยตื่นนะคะอันนี้ต้องแยกนะคะว่ามันจะมี Moro เอ่อ reflex Moro reflex นะคะที่น้องมีการผวา เวลานอนที่เขาจะสะดุ้งขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงดังอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงแบบจะหายไปประมาณหกเดือน วิธีการแก้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ Moro reflex เนาะ ก็คือแบบตื่นมาเสียงดังนิดหน่อยเวลานอนนะคะ บางทีการเลี้ยงลูก เราเข้าใจว่าเราต้องให้ลูกเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สงบตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วการให้ลูกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สงบตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้ลูกสะดุ้งแล้วก็ตื่นง่าย เมื่อมีเสียงเข้ามาที่โสตประสาทหู อย่างหนึ่งคือหูลูกจะดีกว่าหูผู้ใหญ่ หูเด็กจะดีกว่าหูผู้ใหญ่นะคะ ความสามารถในการได้ยินอ่ะ อันนี้คือจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่น อันนี้คือจริงๆ ก็คือตามทฤษฎีค่ะ ความสามารถในการได้ยินของหูลูกเนี่ยดีกว่าผู้ใหญ่ ลูกจึงไม่แปลกที่เวลาที่เราทำอะไรกันเบาๆแล้วลูกได้ยินนะคะ อันนี้นะคะ อ่า ทีนี้ อ่า ถ้าตื่น ตื่นจากเสียงดังเนี่ย อ่ะ เราอาจจะลดด้วยการเปิดเพลงค่ะ เปิดเพลงบรรเลงนะคะ เบาๆในห้องคลอคอตลอดเวลา เวลาที่มันมีเสียงดังแทรกขึ้นมา แต่เสียงเพลงนี้ยังอยู่ มันจะกลบความตื่นตกใจของเขาได้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้หนึ่งวิธีการนะคะ ที่จะช่วยให้เด็กกลุ่มนี้ฝึกนอนหรือเข้านอนได้ ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะ ทีนี้อีกหนึ่งอย่าง ตื่นไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่กลับไปนอนเองได้หรือเปล่าเนี่ยสำคัญในกลุ่มนี้นะคะ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเราจัดการสิ่งแวดล้อมได้บ้างแล้ว ต้องฝึกเขากล่อมตัวเองด้วย เพื่อให้เขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้หลับต่อเองได้นะคะ ก็มีอุปกรณ์กล่อมนอนนะคะ หรืออาจจะมีอุปกรณ์ทดแทนคุณแม่หรือตัวช่วยคุณแม่ อย่างเช่น อุปกรณ์กล่อมนอนพวกนี้มันจะเป็นเหมือนตัวแทนคุณแม่ได้ด้วยนะ พวกห่มเน่า ตุ๊กตาเน่า หมอนรักอะค่ะ อ่า เขาจะได้ตื่นมาแล้วแบบไม่มีความกังวลนะคะ ไม่ผิดปกตินะคะ ที่ลูกจะมีตุ๊กตารักหมอนรักห่มเน่า อ่า ไม่ผิดปกติแต่อย่างใด ไม่ต้องกังวลนะคะ มีได้ พี่ว่าบางทีการ พี่สนับสนุนด้วยซ้ำกับการยัดเยียดให้มีอ่ะ เพราะมันเป็นสิ่งทดแทนนะคะ เด็กเขาจะได้เริ่มแยกได้ แยกตัวเองออกจากพ่อแม่นะคะ ได้ ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไม่รักเรานะคะ เขายังคงรักเรา แต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นสิ่งแทนใจอ่ะ อืม นะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ